เพิ่นสิออกนาเนาะ
เที่ยวเอา
แม่นเพิ่นออกนาก็สิให้น้องเพิ่นเที่ย้วเอาก็
โอ โดยโดยรถถีบก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท
นั่นแหละน้องก็อยากได้รถให้เพิ่นแหน่ก็เลยว่าลง
คันส่ำน้องนนท์ อ่า แม่นๆน้องนนท์ตัดผมเด้อก็อยากได้รถถีบ
บ่แม่นว่านี่ดอกน้องก็บ่ได้ว่าถึงกับปิดกั้นขนาดนั้นเนาะแต่ว่าน้องก็
อืมให้เฮาก็เบิ่งเฮาสภาพเฮาก่อนเนาะ
แม่นๆน้องก็รับเบิ่งสภาพตัวเองก็บ่อยากคิดว่าซั้นซะน้องก็
เออ ก็ก็บ่ได้ว่าปิดกั้นตัวเองปานนั้นดอกเนาะถ้าว่ามีผู้ใดแบบ
แม่นๆๆ
สิมานั่นเนาะรับเราได้บ่ไปซี้มันก็แม่นอยู่
แม่นๆๆแม่นก็
โดย
คือเราแหละก็คือเอาง่ายๆเราก็เอาลูกเป็นหลักเนาะถ้าว่า
โดย
ไผรับในสิ่งที่เราเป็นได้ก็น้องก็บ่ได้ว่าถึงกับปิดกั้นเนาะ
เรา อืมเราก็บ่ได้ปิดกั้นเนาะ
โดยๆ
มี โดยโดยอะไว้ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยมาพ้อกันในตอนเช้าๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาพ้อกันในตอนเช้ามื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่มาพ้อกันมื้อนี้ก็ มีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่ง ให้สาวบุญเป็นสะพานบุญให้ไปให้ทางน้องนวมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นการ ไว้ให้น้องๆเพิ่นหรือว่าลูกของเพิ่นไปโรงเรียนเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งเท่าใดนั่นก็ ถ้าติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะสาวบุญก็บ่ได้ไปหาน้องหลายมื้อแล้ว เพิ่นก็ฝากมาหลายมื้อแล้วแต่ว่าสาวบุญบ่มีโอกาสสิได้ไปให้น้องเพิ่นเพราะว่าฝนตกอีกอย่างน้องเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เรือนเนาะไปหากินหาอยู่หาหน่อไม้ ขุดจิโลจิตนายพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสาวบุญสิพาพี่พาน้องไปหาทางน้องนวมเพิ่นซะก่อนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ไว้วางใจ เป็นสะพานบุญให้ฝากเงินมามื้อนี้ก็สาวบุญก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่า เงินเพิ่นสิมาให้น้องนวมนั่นเท่าใดไปเบิ่งนำกันเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ทางเปื้อนเปื้อะคือเก่าพี่น้องเอ้ยฝนตกบ่ได้จักหยุดจักเซา ฝนน่ะโอ้โต คืนนี้ก็ตกอีกแต่บ่แห้งหัวน้ำมันนี่บ่ได้บกนำนี่ ปุ้ย เอ้ย อันตราย ไปหาทางน้องนวมเพิ่นก่อนพี่น้อง หนทางเปียกเปื้อนพุ เบิ่งนี่ทางเข้าบ้าน อันนี้ยังใครนี่ออกไปทางนอกพุแฮงโหดพี่น้อง โอ้ สิเข้าไปทางเฮือนน้องนวมเพิ่นซะก่อนที่แหละเฮือนน้องนวมก็ได้ อ่าเข้ามาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เด้อันนี้ อ่ะสวัสดีน้องนวม
สบายดี
อ้าวคือแต่งตัวแบบนี้บัดนี้
โอ้ยสิลงกรุงเทพเลยเอ้ย
อ่ะสิลงแล้ว
โดยเตรียมเตรียมหน่อไม้เมื่อไป
อ้าว สิลงไทยแล้ว
สิลงไทยจ้ะ
อ้าวใส่น้องเมย์ได้ไหมล่ะ
มามาดิมา
ป้า
มันก็ให้ห้องอยู่นี่
จ้ะ ให้ขี้ฮอดแม่บ่น่ะ อ่ะสบายดีก่อนลูกเร็วสบายดีเด้อ
อ่ะสบายดีสบายดีหุ่น
อ่ะยกมือยกมือ เอ๊ะเบิ่งในลูกชาวเพิ่นนี่
หายเพิ่นหาย
อยากไปนะแม่ไปจักอันนี้บ่
ไปน้ำแม่น้องน้อง
อืมให้น้องนนท์ได้ค่ะ
น้องมาเอิ้นไอ้นนท์มาไปลูก
นนท์ได้ตัดแล้วบ่ผมนะ
ยังบ่ได้ตัดอยู่
โอ้คือ เพิ่นเตรียมของไปลงไทย โอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
อืมใช้ได้เท่านี้บ่
ได้
ใช้แมงจิหล่อจินนาย
ได้ได้เท่าไป
ให้น้องนนท์น่ะตัดผมแล้วมีผู้ใหญ่อยากให้ตัดผม
โอ้เพิ่นยังบ่ทันได้ตัดผมว่าเพราะว่า
อืม
น้องเคยเพิ่นยังบ่ว่างเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่มาแต่
ไผไผมีอันตัดผม
เพิ่นยังตัดผมนี่มีแต่น้องเคยได้บ่อยู่มื้อนี้ผู้ตัดสร้างตัดผืมเพิ่นบ่อยู่
อ ม ตัดบ่นนท์
เพิ่นให้ตัดผม
ฮะ
ตัดผมผู้ใหญ่อยากให้ตัดผมเพิ่น
นี่ตัดผมสิได้งามๆเพิ่นว่า
อยากให้ตัดผม
อืม
เก็บเลยจัก
เจ้าบ่ตัดผมแล้วเป็นเด็กน้อยเบิ่งหันหน้ามาดูสบายดีแล
อาหารหนาให้ สบายดีดีดี
โดยเบิ่งดูผมเจ้าหาเจ้าต้องตัดสั้นๆเด้อ
อย่าพาเบิ่งนะ เว้าบ่พังเด้นี่จะบอกบ่
ได้ยินบ่
โดยมาบอกกับเพิ่นื
อ ม อ่ะเบิ่งนั่ง
ให้แต่ว่านี่เด้
อ่ะ หนีบไม้เด้อ เออมันหนีบสิเล็กวะ โอ้สิลงแล้วมื้อนี้
สิลงแล้ว
คือมืดแท้เนาะบัดนี้ นางนนท์ตัดผมเด้อล่ะเด้อ ฮะบ่ตัด
เป็นหยัง
เป็นหยังคือบ่ตัดผม หันหน้ามาดู
อ่ะดีๆดีๆบอกดีๆ
<coughs> เป็นนักเรียนต้องตัดผมแหละ น้องเมย์ได้สาลงเรียนบ่เจ้าอีหล่ะ
แม่บ่อยู่แม่บ่อยู่แล้วบ่มีผู้ไปส่ง
คือบ่ลง โอ้น้องนวมเพิ่นสิลงไทยแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มีผู้พาไปผู้น้อย
อ้าวเนาะบาดนี้
สบายดีเด้อ
เดี๋ยวสิลงปะแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งได
สิลง สิลงแล้วนี่
บาดนี้
นี่ก็ ลูกนี่ก็ยังบ่ได้มีผู้รับสิเอาดอกหักเฮ็ดแนวใดอันเพิ่นทวงหนี้ทวงสินอยู่ทางพุ่นเนาะเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ให้ลงเพราะว่า
หือ เฮ็ดจั่งใดยัน อ๋อแบบเฒ่าแก่เพิ่นอยากให้ลงแบบนี้บ่
โดยเพราะว่าน้องยังมีหนี้เพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็โทรนำน้องก็เลยแบบว่า
อ๋อ
สิลงไปก่อนถ้าจั่งใดก็ใช้หนี้ใช้สินเพิ่นเบิดพู้นแหละปีใหม่ปีหยัง
เพิ่นสิขึ้นมาอีกอยากสิมายามลูกอีก
ปีใหม่น้องก็สิมายาม
อืม
เผื่อได้เงินสักก้อนหนึ่งพอได้มามุงหลังคาเนาะน้องก็
อือๆๆๆๆแม่นๆพากันไป
แม่เอ้ย
ยังพอได้
หา
แม่
อยากน้องเมย์อยากไปนำแม่บ่เจ้าฮะอยากไป
ไห้อยู่เบิดมื้อจังว่า
ให้โอ้แม่ไปหาเงินนี่ล่ะแม่ไปหาเงิน
เบิ่งอย่าพาวดิ้นอย่าพาวดิ้นอย่าพาวดิ้นเพิ่งเว้ากับเพิ่นพู้นน่ะ
เฒ่าแก่เพิ่นก็โทรมาบ่
นี่แหละไปจังเพิ่นโทรมา
เออเพิ่นน่ะมื้อใดสิมาว่าแหล้วเนาะ
แม่นลูกผู้ทางพู้นก็
อ๋อ
เมื่อยเจ็บแขวเจ็บแขวจนว่าลอยเบิดแขนเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บแรงเพิ่นว่าเพิ่นไปหาหมอก็บ่เป็นอิหยังก็บ่เป็นเนาะเด็กน้อย
เจ็บแขวเจ็บแขวแมงบ่
เจ็บแขวแม่น
อืมยังน้อยอยู่ก็เจ็บแขวเนาะ
บัดนี้ก็ โอ้โฮเบิดแล้วแขวนะในปากน่ะ
อื
ก็เจ็บแขวไปไสก็บ่ได้งานก็หลายเพิ่นน่ะโทรมาตามลูกก็
ม อือๆโดย
ลูกแม่ก็บอกอันนี้ก็พออันนี้บอกอันนี้ก็น้าสาวเพิ่นก็ยังอยู่นาจักสิฝากไว้นำไผยังบ่รู้ก็
<laughs>
สิฝากเพิ่นนั่นแหละสิให้ดึงจองเอาก็อยู่ตามภาษากรรมคือเก่า
เออ โดยโดยอะคอยมาเยี่ยมมายามเอา
มาเยี่ยมมายามเอาอะ
หากับเที่ยวไปเที่ยวมาหั้นแหละเฮ็ดจั่งใดซะ
เที่ยวไปเที่ยวมาก็พอได้อันนี้ก็ว่า
เที่ยวไปเที่ยวมาก่อนก็ได้
แม่นก็เที่ยวไปเที่ยวมานำกัน
คันเราบ่ไปมันก็บ่ได้เรือนชานเรายังบ่แล้วเด้
แม่น แม่นแม่นน้องอยากได้เรือนนี่แหละ
โดย
ว่าอย่างน้อยปีใหม่ก็ให้มันได้หลังคาก็ยังดีนะ
โดยเฮ็ดโมงไว้พอบ่ให้อันไม้ดอกเนาะล่ะ
แม่นอันนี้ โอ๊ยฝนตกซุมื้อน้องห่วงอยู่
ว่าสิได้มีโอกาสออกไปเบิ่งเรือนเพิ่นก็น้องเพิ่นน่ะลงไทยแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไป
เดี๋ยว ปีใหม่มานี่ก็สิให้เอื้อยออกไปเบิ่งอยู่เพราะว่าน้อง
โดย
เห็นอ่ะนั่งดีๆลูกนั่งดีๆเพิ่น
นั่งดีๆล่ะนั่งดีๆลูก
จับดีๆๆเพิ่นเพิ่นมาลูก
อานั่งดีๆนั่งตะหมอบนั่งตะหมอบ
นั่งตะหมอบนั่งตะหมอบลูกนั่งตะหมอบดีๆลูก
นั่งตะหมอบ เออรู้จักบ่นั่งตะหมอบ
เออ นั่งนี่
อืม
บ่จักหยังดอก
อืมนั่งดีๆนั่งดีๆ
สิว่าแม่บ่สั่งสอนก็แม่นได้เพราะแม่บ่ได้เคยอยู่กับลูก
เอ๊ะจั่งซั้นแน่นั่งตะหมอบนั่งงามๆเป็นแม่หญิงเด้อน้องนนท์เด้ต้องตัดผมเด้อ
ตัดผมโดดเด้อลูก
มื้อนี้ตัดเด้อมื้อนี้เด้อได้ยินบ่
ได้ยินบ่เพิ่นเว้า
บ่ตัดแล้วบ่ได้เงินเดะ
เออ
เด้อ
ตัดผมแหน่ลูก
เด้อเด้อตัดผมนะลูกเด้ออ่ะมันยังเอาเทาลงนำบ่มันสิบ่เน่าบ่เผื่อไปฮอด
เพิ่นอยาก จักว่าว่าสิแช่แข็งลงว่าเพิ่นอยากกิน
โอ้มีหยังแหน่เอาลงแมงจิหล่อ
มี มีจิหล่อแล้วก็มีหน่อไม้แล้วก็มีเทาหน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้ม อื มมันบ่บูดบ่เผื่อลงไปฮอด
จักเอาลองเบิ่งว่าเผื่อลูกเพิ่นอยากกิน
อ้อๆๆๆๆโดย
แล้วก็ลูกแล้วเป็นน้องเมย์พี่แนนได้บ่
อ่ะน้องเมย์น้องเมย์มัดผมลูกมัดผมมัดผม
หันหน้ามาลูกมามามาแม่สิมัดผมให้มา
อืม
บ่บ่ได้ไปยางมัดผมก็ยังบ่ได้เอามา
น้องนนท์น่ะมีผู้ใหญ่อยากให้เจ้าตัดผมเด้อล่ะเด้อเป็นเด็กน้อยสิได้งามๆเพิ่นว่า
ตัดผมไทยลูกอะ
คันเจ้าตัดผมแล้วเพิ่นสิฝากเงินมาให้เจ้า
เออตัดผมแหน่ลูก
ให้เจ้าไปซื้อโรงเรียน
อยากไปโรงเรียนตัดผมเด้อลูกเด้อ
ต้องตัดผมเด้ออันนี้มันเป็นผมผู้เฒ่าเด้เจ้าเฒ่าน้อยเด้น่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็ยาวตัดผมลูกตัดผมทรงนักเรียนหั้นเด้อลูกเด้อ
เด้อ อืมตัดผมเด้อ
เดี๋ยวนักแกนมาก็ตัดผมปื๊ดปื๊ดเราก็ตัดผมเป็นนะนะเราตัดผมงามครับ
ซั้นป้าสิตัดให้เด้อ เพิ่น อืม เดี๋ยวป้าสิตัดให้เด้ออ่า
ยังกระติ้วบ่ลูกยังกระติ้วก็ยากบ่ได้เอามาอะ
อ่า
เอาบ่ให้เราตัดให้เราตัดงามได้
เห็นเนาะ มาบ่ป้าตัดให้ โอ้เฮ็ดจั่งใดเนาะน้องเพิ่นบ่ตัดเด้อก็อยากตัดให้เพิ่นอยู่เฮิงบ่ได้สิตัดลูก
เอาบอกให้เพิ่นแม่สิตัด
หึ ฮะ
เท้ามันยาว
สิไว้มัดบ่เจ้าสิเป็นแม่ยิงบ่
ตัดนี่เด้อลูกแงนขึ้นมาลูก
แงนหน้าขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง
เบิ่ง แม่ก็แม่ก็อยากให้ตัดคือกันนี่
เบิ่ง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 ป้าสิเบิ่งเบิ่งหน้าน่ะเบิ่งยืเบิ่งหน้าอ่ะเงยหน้าขึ้นมา
เงยหน้าขึ้นมาแม่ก็อยากให้ตัดคือกันแม่ก็
เพิ่นบ่ตัดเฮ็ดจั่งใดซะเพิ่นบ่ตัด
แม่ก็อยากให้ตัดผมนะ
อ๋อน้องนวมลงไปอีกมื้อนี้โดนบ่สิขึ้นมาบ้านล่ะ
ปีใหม่เอื้อย
อื
น้องก็กะว่า
ม
นี่แหละกะว่าได้เงินตั้งเสาน้องก็สิขึ้นมา
เออมุงหลังคา
ได้เงินมุงหลังคาน้องก็สิขึ้นมา
โดยหลังคาเรือนส่ำของเจ้านี่ก็สิเบิดหลายประมาณหมื่นกว่าคันนั้นเอาหลังอีลูซิ่ง
บ่ประมาณหมื่นกว่าบ่สร้างค่าสร้างค่าหยังนี่แหละ
ประมาณหมื่นกว่า ค่าสร้างก็อยู่ที่บ้านเฮาว่าเขาเอาถูกหรือเอาแพงหั้นแหละ
จักแนวน้องก็บ่รู้
ขึ้นโครงหลังคาก็มันเป็นชุดก็สิประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทรวมแล้วก็สิตกประมาณสามหมื่น
ประมาณสามหมื่นเนาะ
ได้ขึ้นโครงหลังคาประมาณสามหมื่นบาท
ก็ ก็สามหมื่นน้องก็ยังสิพอว่ามีโอกาสเนาะ
โดย <laughs> พยายามเด้อล่ะ
ยาม
โดย
นั่งดี
คันเจ้าขึ้นโครงหลังคาสิตกอยู่รวมทั้งค่าสร้างทั้งค่าหลังมันสิตกอยู่ประมาณสามหมื่นบาทเอื้อยกะว่าเพราะว่าค่าสร้างนี่บ้านเฮานี่บ่ฮู้เท่าใด
น้อง
เจ้าสิเฮ็ดทรงแบบใดเรือนเจ้าทรงโมเดิร์นบ่
น้องก็บ่รู้ก็จักทรงหยังแหละเอาพออยู่ได้นี่แหละก็
เฮ็ดทรงโมเดิร์นแล้วมันสิบ่มันสิบ่อันนั้นปานใดหรือว่าตามที่เฮามัก
มันก็ใช้มันก็
แต่ว่าบ้านเฮานี่ยังบ่อันนั้นปานใดเฮ็ดทรงโมเดิร์นที่ว่าที่ว่าสายบุญเขาเคยไปเฮ็ดกันน่ะ
บ่แน่น้องน่ะบ่จักฮอดทรง
บ่จักฮอดทรงบ่แล้วแต่ช่างสิเฮ็ดให้แบบนี้บ่
บ่จักฮอดทรงบ่โดนก็เออก็
หากแต่ว่าไม้เจ้านี่มันหลาย
ไม้มันหลายอยู่
นั่นแหละ
ตอนแรกน้องว่าสิเฮ็ดทรงกรุ๊ปเนาะว่าน้าสาวว่ามันใช้จ่ายมันแพงหลายน้องก็เลยบ่ตัดใจบ่เฮ็ด
แม่น ถ้าว่าเจ้าบ่อยากให้สิ้นเปลืองแพงคือทรงโมเดิร์น
อืม
แม่นทรงที่ว่าเบิ่งสิให้เบิ่ง
เอาเพราะมันขึ้นอยู่ได้นะ
แบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดกันซุมื้อนี้เขาฮิตกันเดะซุมื้อนี้เขาเจ้าฮิตกันนี่
นี่ยาแม่ยานั่งนี่ก่อนเดี๋ยวจับทีมนี่เนาะเอานั่งดี
ที่ว่าคือเอื้อยไปเฮ็ดแต่ละไปแต่ละมื้อ
นั่งก่อนอืมนั่งดีๆลูกนั่งดีๆละงอละแงแต่ละคนเนาะโอ้ยละงอละแงอดเอาอดเอา
อืมอยู่สองแม่ลูกหานี่แบบสินี่เขาเฮ็ดทรงมื้อนี้
ทรงโมเดิร์นบ่
เออนี่เพิ่นก็กะ ตอนนี้ เอาอันนี้รูปบ่ซื่อมันคันเจ้าอยากเฮ็ดใหญ่เจ้าก็เบิดเงินหลายนี่เด้อันนี้ใหญ่สิบสองเมตร
เออ อันนี้คือทรงโมเดิร์นบ่
โดยอันนี้นี่สิ้นเปลืองสิบ่หลายนี่พี่น้อง
เออ เออ อันนี้สิ้นเปลืองบ่หลายเนาะ
อันนี้คือทรงแบบนี้แต่ว่าอันนี้ช่วงเฮือนเขาสิต่ำกว่าเฮือนเจ้าเฮือนเจ้ามันช่วงสูงเฮ็ดขึ้นมันก็สิงาม
มันสูงตอนแรกเนาะ ตอนแรก
อันนี้รูปมันซื่อ
ตอนแรกน้องก็ว่าสิเฮ็ด เจ้าเห็นเรือนไอ้สีหลังคาสีไอ้น้ำตาลบ่ ในเรือนมันสิ มันสิมีโกบข้างนอกหน่อยหนึ่งสองอันแบ่งกันหั้นนะ
สีน้ำตาลใส
สีน้ำตาลทางออกเลยเรือนน้องไปหน่อยหนึ่งหั้นแหละ มันก็สิมี
อ๋อเฮือนสาวตาลบ่
ทา บ่ บ่ ไอ้หลังคามันสีน้ำตาลมันก็บ่ได้ใหญ่ดอก มันก็เป็นทรงธรรมดา แต่ว่าข้างล่างมันมันจะมีแบ่งๆหน่อยหนึ่งแบ่งกลางหั้นนะ
อ๋อจากน้องก็เอื้อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะว่าเฮือนหลังไหลมันสิมีหลายหลัง
นั่นแหละน้องก็ว่า
นั่งดีๆนั่งดีๆน้องนนท์
ถ้าประมาณอืม
เดี๋ยวเจ้าต้องตัดผม
รวมช่างรวมหยังก็น่าสิประมาณเอื้อยเว้าแล้วก็ยังพอ
ประมาณสามหมื่นหนึ่งแม่นขึ้นโครงหลังคาได้
ก็ยังพอมีหวัง
สู่ต่อไปเนาะ
พอมีหวังแม่นน้องก็ยังพอมีหวังอยู่
โดยสู่ต่อไปแล้วเฮ็ดจั่งใดตะกองบ่มีคู่เนาะบ่
ถ้าว่าอ่าเว้าแล้ว แม่น
บ่หาคู่อันหาซอยแหน่
ถ้าว่าลูกเต้า
<laughs>
เนาะ ถ้าว่าลูกเต้าอยู่ดีมีแรงน้องก็มีหวังหั้นนะ
อื ม
ก็คือจั่งซี้แหละ พอน้องสิมีหวัง น้องเริ่มสิมีหวังก็มีแต่แนวมีเป็นมา
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอกล่ะ
โดย
เดี๋ยวจั่งหาผู้เฮ็ดซอยเด้อ
เฮ็ดช่วย จักแหล้วไผสิมาเฮ็ดช่วยน้องลูกก็สามน้องก็บ่กล้าอยากสิคิดหยังเนาะ
<laughs> บ่กล้าฮอดคิดบ่
บ่กล้าฮอดคิดลูกก็หลายหั้นนะ
โอ้เฮาก็
อิหยังเราก็บ่มีเนาะ นั่งดีดีลูกนั่งดีดี
โดยสมมุติสิคิดก็ผู้ใดสิมามองเราบ่
เนาะลูกก็หลายน้องก็คิดแหน่
ลูกก็หลายเนาะ ไผสิอยากมาเลี้ยงลูกซอยนี่ลูกก็ขี้ดื้อซ้ำ
แม่นแม่นน้องก็คิด
สิเอาบ่พ่อใหม่ฮะ
อืม
บ่เอาลูกก็ได้น้องนนท์ได้เอาบ่พ่อใหม่อยากได้บ่เอาอยู่
เอาอยู่ <laughs> อยากได้
<laughs> เอาน้องเมย์บ่เอาบ่ลูกบ่เอาเป็นหยังคือบ่อยากได้พ่อใหม่ฮะบ่อยากได้บ่ให้เพิ่นมาเฮ็ดเรือนซอย
อันนี้ก็น้องลงไปก็อยากได้รถถีบให้ลูกแหน่
อืม
เพราะว่าจักหน่อยเพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นสิออกนาเนาะ
เที่ยวเอา
แม่นเพิ่นออกนาก็สิให้น้องเพิ่นเที่ย้วเอา
โอ
ก็
โดยโดยรถถีบก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท
นั่นแหละน้องก็อยากได้รถให้เพิ่นแหน่ก็เลยว่าลงเนาะ
คันส่ำน้องนนท์ อ่า แม่นๆน้องนนท์ตัดผมเด้อก็อยากได้รถถีบ
ตัดผมแล้วเพิ่นซื้อรถถีบให้ ตัดบ่ลูก ตัดบ่ ฮะ ให้ อ๋อ ให้น้าเพิ่น
ตัดสั้นๆเด้อ
ให้น้าแคนตัดให้เพิ่น
อืมเมื่อได้ตัดผมแล้ว
ตัดผม
ป้าสิมาถ่ายเบิ่ง
เออ
ตอนเจ้าตัดผม
ตัดผมแล้วก็ให้เลามาถ่ายเด้อลูกเด้อ
อืม ให้ป้าตัดให้แต่มันบ่มีเครื่องตัด
เพิ่นซื้อรถถีบให้ได้
อืมอัน
อยากได้รถถีบไปโรงเรียน
เฮาก็ต้องแบบว่าถ้าว่าเจ้าเนาะสมมุติมีผู้หานำสิก็สิพอไหวอยู่เรือน
แม่นแม่น
เนาะแต่เฮาก็บ่กล้าว่า
บ่กล้าแม่น
คือบางคนว่ากล้าเปิดใจบ่ไผสิกล้าเปิดเนาะ
ดีๆยากลูก แม่น
เปิดไปก็อายคนเนาะล่ะ
แม่นน้องก็ลูก โอ้ สิว่าลูกสามแล้ว ถ้าว่าบ่เบิ่งเจ้าของน้องก็ น้องก็กลัวย้านอยู่ บ่แม่นว่านี่ดอก น้องก็บ่ได้ว่าถึงกับปิดกั้นขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าน้องก็
อืมให้เราก็เบิ่งเราสภาพเราก่อนเนาะ
แม่น ๆน้องก็รับ ส เบิ่งสภาพตัวเองก็บ่อยากคิดว่าซั้นซะน้องก็
เออ ก็ ก็บ่ได้ว่าปิดกั้นตัวเองปานนั้นดอกเนาะ ถ้าว่ามีผู้ใดแบบสิมานั่นเนาะ
แม่น ๆๆ
รับเราได้บ่แบบซี้มันก็แม่นอยู่
แม่นๆ ๆแม่น ก็
โดย
คือเราแหละ ก็คือเอาง่ายง่ายเราก็เอาลูกเป็นหลักเนาะ ถ้าว่า
โดย
ไผรับในสิ่งที่เราเป็นได้ก็ น้องก็บ่ได้ว่าถึงกับปิดกั้นเนาะ
เรา อืม เราก็บ่ได้ปิดกั้นเนาะ
โดย ๆ
แม่นเนาะ เราก็ฟังไปเด้อเนาะหนุ่มๆทางใดก็ได้
แม่น
แต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็ยังคิดกับลูกอยู่ ก็มีหลายผู้หลายคนอยู่ถามเอื้อยมาว่าน้องนวมเพิ่นบ่เปิดใจบ่ซั้นนะ
แม่นๆ
ก็เลยว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่เปิด เพราะว่าน้องนวมน่ะยังมีภาระหลาย
แม่นภาระหลายก็คือมา
ยังมีภาระหลายถ้าว่าน้องนวมพร้อมเนาะ
เออเอาไป ๆๆ ๆไปลูกไปอะไปก่อนไป ไปก่อนอย่าพามา
ถ้าว่าน้องนวมพร้อมเปิดใจมื้อใดก็โทรมาบอกเอื้อยก็ได้เด้อ
โดย เอาลูกออกไปก่อนเด้อ
โดยโดย อ่า ลูกไปก่อน
อะ ไปลูก
ถ้าสมมุติเนาะ ถ้าว่าน้องนวมพร้อมอยากให้เฟซให้
โดย
LINE แบบซี้ก็โทรมาหาเอื้อยก็ได้เนาะ
โดย
แบบว่าพร้อมแบบว่า
โดย โดย
ต้องการแบบอยากมีคนคุยแบบซี้นะ
ก็
แต่ตอนนี้เพิ่นยังบ่พร้อมเนาะล่ะเนาะ
โดย โดย เพราะว่าน้อง เอาง่ายง่ายก็น้องก็อย่างน้อยก็ ถ้าเรือนน้องไปสักครึ่งหนึ่งน้อง
โดย โดย เพราะว่าคือหยัง คือถ้าเราไปพะ
แม่น
ไป ไปปล่อยจุดนี้ออกมา
แม่น แม่น
มันก็สิเฮ็ดให้เราเกี่ยวกับเรือนกับชานเราบ่รู้ว่ามันสิไปฮอดขั้นใดเนาะล่ะสมมุติว่าโอ้
โดยโดย
สะ เปิดใจแล้วผู้ใดอยากมาจีบก็มาเด้อสิ มันก็เป็นการว่า
โดย
มันก็เกินไปหั้นนะเนาะ
โดย เพราะว่าน้องก็ถ้าว่าเปิดใจเปิดหยังแล้วก็ห่วงความรู้สึกลูกนำเนาะ เพราะว่าอิหยังลูกก็สิว่าอิหยังก็บ่มีแม่ก็จักอิหยังดอก
โดย
อิหยังซี้หั้นนะลูกผู้ใหญ่
โดยก็แคร์ความรู้สึกของลูกนำอีก
แม่นลูก ลูกผู้ใหญ่เพิ่นสิมักเว้าว่า โอ๊ย เรือนชานก็บ่มีจักอิหยังนะแม่ อิหยังหั้นนะ
โอ
แม่นผู้ใหญ่เพิ่น้รู้ความแล้วเนาะ
โอ้ ลูกสาวน่ะสิเว้าแบบนี้
ลูกสาวน่ะเว้าลูกสาวสิเว้า
อ๋อ
ลูกสาวน่ะ
เคยบ่ เคยลมอยู่บ่ถาม
เคยลมกับลูกว่า ลูกก็บอกว่าถ้า ถ้าว่าแม่มีเรือนมีชานเนาะ แม่ แม่อาจจะคิด คือแผนในหัวน้องว่าอาจจะคิดว่าให้ลูกสาวคนโตนี่ ถ้าว่าน้องมีเรือนอยู่เนาะ ให้ลูกสาวคนโตนี่มาเบิ่งน้องอยู่บ้าน มาเบิ่งน้องอยู่บ้าน แล้วก็มาเบิ่งน้องอยู่บ้าน แล้วก็แม่ ถ้าแม่จะมีไผสักคนลูกสิว่าจั่งใด ลูกบอกว่าถ้ามีจั่งซั้นนะเราก็บ่ว่าแม่
อ๋อ โอ้ เคยถามลูกบ่
ให้แม่แม่นว่าให้น้อง ให้น้องมาขายของอยู่บ้าน อาจจะเฮ็ดน้ำปั่นอิหยังขายพอดูแลน้องไปอยู่บ้านเนาะ
อ๋อ
น้องก็อาศัยว่าสิหาเงินอยู่พู้นกับ ถ้าว่ามี ถ้าว่ามีคู่มีหยังเนาะ อาจจะหาเงินส่งมาเฮ็ดเรือนต่อเติมเนาะส่งมาให้ลูกแบบว่า
อืมส่งมาให้ลูกโอ้ โดย ๆ
เพราะว่าน้องก็สิเบิดห่วงไปหลายเติบ เพราะว่าลูกคนโตเขาสิมาเบิ่งน้องเนาะ เพราะว่า
โดย
อันนี้เขามาเบิ่งบ่ได้ เพราะว่าน้องบ่มีเรือนให้อยู่ เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นอยู่
ก็อยู่ ก็อยู่นำเพิ่นคือเก่า
อยู่นำเพิ่นเพิ่นอยู่บ่ได้ เพิ่นอึดอัด เพราะว่าเพิ่นก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ บัดนี้ก็มีผู้ชายเที่ยวออกเที่ยวเข้าหั้นนะ
โดย
น้องก็
โดย
น้องก็ได้ตัดสินใจเอาเพิ่นไปอยู่นำ
เราก็เกรง อือ เราก็เกรงใจทางพี่นำ
เลี้ยงโดย แม่น ๆ
อือ ๆเจ้าก็คิดถูก
ถ้าว่าน้องมีเรือนมีชาน น้องก็ สิ่งที่น้องวางไว้ก็คือสิให้เพิ่นมาเนาะ ให้เพิ่นมาเบิ่งน้อง
โดย
เพราะว่าจั่งใดเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานหาเงินเดือนบ่ได้เนาะ
เพราะว่าเรื่องปิดกั้นนี่เราก็ เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้เฒ่าเนาะล่ะ
แม่น
มันก็บ่แน่นอน
แม่น
คนเรามันไปตามขั้นตอน
แม่น
แม่น เจ้าเว้าก็ถูกเบิด
โดย โดย
ถ้าเราสิตัดใจไปปึ๊บว่า เออ ข้อยเปิดใจเด้อนี่ก็
แม่น แม่
ลูกเราสิมองเราจั่งใดแม่นบ่ล่ะ
แม่
ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปศึกษาไป
นๆๆโดย โดยโดย
ความคิดของตัวเองก็เจ้าคิดถูก
โดย โดย
เนาะแต่ว่าเราบ่ได้ปิดกั้นว่าสิบ่มักไผ
โดย แม่น แม่น
เราบ่ได้ปิดกั้น เพียงแต่เรายังบ่พร้อม
ๆแม่น ก็คือน้องเว้านะ
โดย
ถ้าน้องมีเรือนมีชาน ลูกเต้ามีบ่อนอยู่ น้องก็อาจจะแบบมีคู่พาไปหาเงิน ก็อาจสิส่งเสียทางลูกกุ้มเนาะ น้องก็คิดว่าจั่งซั้น
โดย คือว่าสมมุติว่ามีคนมาถามแบบอยากได้เฟซน้องนวมซี้ ให้เอื้อยให้ได้บ่
โดย ก็
เอื้อยยังใช้เฟซตัวเก่าบ่
ลองเนาะ ยังใช้ตัวเก่าอยู่ ก็ลองมาคุยกันเบิ่งเนาะถ้าว่ารับน้องในสิ่งที่น้องเป็นก็
อ๋อ โดยโดย
น้องก็สิลองคุยเบิ่งเนาะ
โดยโดย
ว่าแล้วก็น้องก็บ่ได้ถึงกับว่า
โดย แต่แต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าขั้นว่าปิดกั้นเนาะล่ะเนาะแต่ตอนนี้น้องเพิ่นสิลงไปทำงานก่อน
ปิดกั้น โดยโดย
แต่ก็
โดย
อย่าลืมโทรมาเล่นนำเอื้อยเด้อล่ะ
โทรมาอยู่เอื้อย
<laughs> โดย โดย
น้องก็สิโทรมาฝากเอื้อยหั้นแหละ ผู้อยู่ใกล้
โดยโดย
ส่องเบิ่งลูกเบิ่งเต้าให้น้องแหน่ เพราะว่า
ได้ได้
บางเทื่อน้องก็จักสิอยู่สิกินหยังหั้นนะ เพราะว่าอันนี้ก็
โดย
ผู้น้าสาวเพิ่นรับเบิ่งลูก เพิ่นก็ยังบ่เข้ามา เพิ่นยังอยู่นาอยู่
ก็ไว้ล่ะเพิ่นเคยเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งคือเก่าน่ะสาวเพิ่นก็ดีเนาะน้องนนท์เจ้าอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
แต่ว่าน้องก็ น้องก็ สิฝากเพิ่นนี่แหละ สิฝากน้องสาวนี่แหละ
หันหน้ามาพี่เด้อลูกพี่หันหน้ามาเว้านำกล้องพี่
สิตัดผมบ่ลูก ตัดผมบ่ แล้วรถถีบแหล้ว
เรียนนี่เจ้าสิเรียนฮอดห้องใดบักล่ะ หึ หึ
เพิ่นอยากเรียนห้อง
ม. ใดลูก
ม.
ฮะ ตั้งใจเรียนเด้อล่ะเด้อ
น้องอยากเรียนจบ
ตั้งใจเรียนเด้อ
น้องอยากเรียนจบ ต้อง
อ่า
อีแม่ต้องถามอีแม่ก่อนเดะอยากเรียนจบก็
เอ อเพราะแม่หาเงินไหวบ่ว่าติ
เพิ่นอยาก แม่น เพิ่นอยากเรียนจบเพิ่นว่า
อะเนาะ ตอนนี้ทางสาวนวมเพิ่นก็สิลงทำงานพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพราะต้องได้ส่งเงินมาสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแล้วก็เบิ่งลูก เพราะว่าลูกก็เข้าโรงเรียนต้องส่งเสียเรียนเนาะล่ะเนาะ
โดย โดยโดย
อะ เอื้อยมามื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะฝากเงินมาให้น้องนวมนี่แหละไว้เพื่อให้ลูกไปกินโรงร่ำโรงเรียนก็มีอยู่
โดย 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 โดย
ห้าร้อยบาทเด้อล่ะเด้อ
โดยโดย
อะ โดย โดยอะ ไว้ลูกกินโรงร่ำโรงเรียนเด้อลูกเด้อ
โดย
นบมือได้ไหมน้องนนท์
อืม โอ้ขอบใจ
โดยอะอวยพรให้เพิ่นเด้ออีหล่ะเด้อผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเด้อ
นะ สา ธุ ขอให้ อ่า น้องก็เว้าก็บ่เป็นเนาะ ก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะ ให้เพิ่นมั่งเพิ่นมีเนาะ
โดย
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปเนาะ ก็ปรารถนาสิ่งใดก็ให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเนาะ
โดย โดย
ก็เพิ่นให้มาเท่าใดก็ให้กลับคืนไปหาเพิ่นคือเก่าเนาะ ให้เพิ่นมีแต่ความ
โดย
อ่า สุขกายสบายใจเนาะ
สุข
เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดยโดย
น้องก็ คือว่าแหละน้องก็บ่มีบ่มีหยังสิตอบแทนเพิ่น เพราะ
โดยก็มีแต่มือสิบนิ้วเฮาอีหล่ะนบขึ้นนะ
ก็มีแต่มีแต่มือสิบนิ้วแหละสิกราบ
โดย
ขอบพระคุณหลายๆเนาะ
โดยเพิ่นก็ผู้ใหญ่จากฝั่งไทยล่ะเอ้ยเพิ่นก็ฝากมาหลายมื้อแล้วแต่เอื้อยก็บ่มีเวลาสิแวะเข้ามาเนาะ
น้องก็แม่ โดยโดย โดยโดย น้องก็เห็นอยู่เอื้อยบ่มีเวลานะ
ก็ โดยที่เจ้าก็ไปทำงานแล้วก็ตั้งมกตั้งใจเฮ็ดเด้อ
โดย น้องก็น้องก็สิตั้งใจไปหาเงินนี่แล้วอยากได้คือสิ่งที่น้องหวังแหละถ้าว่าได้คือสิ่งที่น้องเว้าเนาะ
โดย โดย
น้องก็สิเอาผู้ใหญ่น่ะมาเบิ่งแยงลูกเพราะว่าก็ที่น้องสิคิดว่าอยากเฮ็ดเรือนให้ให้ผู้ใหญ่เอาไปเบิ่งแยงลูกเนาะให้ให้เอาผู้ใหญ่กลับมาเพราะว่าน้องเขาก็ยังบ่มีผู้รับเฮ็ดงานเพราะน้องหาก็อายุสิบห้าเนาะก็
โดย โดยเพราะว่าอีกอย่างน้องก็โตน้อยนำเนาะ
ถ้าว่าน้องแม่น แม่นน้องก็โตน้อยนำถ้าว่าน้องมีเรือนก็อาศัยว่าให้เพิ่นมาเบิ่งน้องแทนน้องก็สิได้หาเงินสะดวกขึ้นความคิดน้องเพราะว่าน้องก็สิได้
โดยเราก็ส่งเงินมาเอา
แม่นอันนี้น้องเที่ยวแต่เที่ยวไปเที่ยวมาน้องก็บ่พอสิได้เนาะ
โดยแม่น
ถ้าว่ามีผู้เบิ่งผู้แยงจับเจือน้องมีเรือนมีชานให้น้องอยู่จั่งซี้นะ
โดย
น้องก็อาจสิแบบหาเงินสะดวกขึ้นความคิดน้องน้องก็ว่าเนาะแม่นโดย
โดยโดยอ่ะสู้ๆเด้อล่ะเด้อแม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องนวมเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นก็สิลงไปทำงานมื้อนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
ลงมื้อนี้แล้วน้องก็
เฮาก็จักมื้อใดแล้วสิได้พ้อเพิ่นอีกมื้อใดเพิ่นมาพู้นแหละ
โดยมาก็สิมาหาเอื้อยคือเก่าก็สิมาเนาะ
โดย
น้องก็สิแวะมา
จั่งใดก็พากันสู้ต่อไปอีหล่ะเอ้ยเฮ็ดจั่งใดชีวิตคนยังบ่สิ้นต้องดิ้นกันไปเพิ่นว่า
โดยโดย โดย โดยโดย
ไผก็ผ่านอุปสรรคนี้มาคือกันอีกจักมื้อหนึ่งก็สิได้มีเรือนมีซานเป็นของตัวเองเนาะ
โดย โดยโดย
โดยมีแต่สู้ๆลูกนั่นแหละเป็นกำลังใจให้เด้อน้องนุ่นเด้อ
โดย นี่เด้อาสบายดีแต่
อย่าดื้อเลยลูกเด้อ
ดูเด้อตัดผมเด้อเดี๋ยวเพิ่นมาถ่ายให้โตเด้อ
อืม อืมจะได้มื้อหน้าป้ามาหาอีกได้เด้อตัดผมเด้อน้องนุ่นเด้อตัดสั้นๆเด้อ
โดย โดยเนาะผม
เป็น เป็นสลึงสลิงนะ
เป็นสลิงสลิงเนาะค่ะ
เบิ่งดูแขนหายังเจ็บอยู่บ่เพิ่นแขนเพิ่นเอออ่ะจั่งซั้นก็บ่รบกวนในทางน้องนวมเพิ่นก็สิลงไทยแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ขอให้น้อง
โดย โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อไปก็ตั้งมกตั้งใจทำงานทำการเนาะอีหล่ะเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อขอบใจซุผู้ซุคนเนาะ
โดยมีแต่ตั้งมกตั้งใจ โดยโดยให้เจ้าก็เป็นกำลังใจให้เจ้า
โดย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 
สู้ๆเนาะ โดยเบิ่งลูกเบิ่งเต้าตลอดไปตั้งมกตั้งใจเฮ็ดงาน
โดยก็ จั่งใดน้องก็ปีใหม่น้องก็สิกลับมามุงหลังคาอย่างที่เว้าเนาะก็ฝากซุผู้ซุคนเป็นกำลังใจให้น้องเนาะให้น้อง
โดยโดย โดยเป็นกำลังใจให้น้องนวมนี่เด้อพี่น้องเนาะ
โดยเพราะว่าให้น้อง
โดย
ได้เนาะอย่างที่น้องหวังเนาะ
โดยโดยอ่ะสู้ๆอีหล่ะต้องได้เนาะได้แน่นอนโดยอ่ะสบายดีเด้อล่ะเด้อเดินทางปลอดภัยอ่ะสบายดีน้องนนท์
โดย โอ๊ยขอบใจหลายๆโดยโดย โดยสบายดีอ่ะสบายดี สบายดี
โดย
เด้อ
อ่ะสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะสบุญก็สิขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องนวมเพิ่นก็ให้ทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเพิ่นให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าขอให้เพิ่นมีแต่สุขกายสบายใจขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนๆเด้อขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องให้เพิ่นจง มีแต่อายุมั่นขวัญยืนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางน้องนวมแหน่เด้อเพิ่นสิไปทำงานแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วสบายด
สบายดี ี